สวัสดีค่ะ Magic Tarot by Kitty นะคะ วันนี้เราจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงให้กับคนที่เกิดราศีเมษลัคนาเมษประจำเดือนตุลาคม สองห้าหกห้า นี้เนาะว่าคนที่เกิดราศีเมษลัคนาเมษตอนตอนนี้คือเดือนตุลาคมเนี้ยเป็นยังไงกันบ้าง การงานการเงินและในเรื่องของความรักเนาะ ก่อนอื่นเราต้องบอกก่อนว่าการอ่านแบบนี้เป็นการอ่านแบบโดยรวมไม่ได้เจาะจงของคนใดคนหนึ่ง บางทีอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง บางคนอาจจะตรงเป็นบางเรื่อง ใครที่อ่านแล้วตรงถือว่าเรามีพลังงานตรงกันนะคะ นะเรามาตั้งจิตให้เป็นสมาธิแล้วเลือกไพ่สิบใบให้กับคนที่เกิดราศีเมษนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบใบเนาะ มาเราจะมาตั้งใจอ่านไพ่ให้กับคนที่เกิดราศีเมษลัคนาเมษกันนะคะ นะ ขอขยับกล้องนิดนึงกลัวมันไม่ตรง มาดูใบแรก ว้าว Queen of Wands Queen of Wands เป็นราชินีถือไม้เนาะ เป็นลักษณะของคนที่เกิดธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู เขาเป็นคนที่ มุ่งมั่นตั้งใจทำอะไรทำจริง เป็นคนที่เด็ดเดี่ยว เป็นคนที่กล้าหาญ เป็นคนที่ มีลักษณะดี ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย เขาเป็นคนที่ เอ่อ มีบุคลิกดี ลักษณะดี หรือเป็นเจ้าของกิจการตนเองก็ได้ การงานเขา เขาเป็นคนที่มุ่งมั่นอ่ะ เพราะเขากำลังแบบสำเร็จแล้วในเรื่องของของการทำงานเนาะ เดี๋ยวนะ เวลาเราอัดคลิปแล้วมัน <laughs> กล้องมันชอบเอียงเราก็เลยแบบประหม่าเนาะ มาอ่านกันต่อลักษณะของ Queen of Wands นะคะ ตัวตนของคนที่เกิดราศีเมษเดือนตุลาคมนี้นะ เขาเป็นคนที่ มีเสน่ห์ ในเรื่องของการทำงาน เขาเป็นคนลุย เขาเป็นคนที่มีเพื่อนเยอะ เขามีลักษณะของการเป็นผู้นำ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย ดอกทานตะวันเนี่ย มันเปรียบเสมือนแสงอาทิตย์น่ะ อืม มันคือความ ชัดเจนในเรื่องของการทำงาน ความเชื่อมั่นน่ะ มันคือเรื่องของความเชื่อมั่น ความมั่นใจ เขาเป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ดีเนาะ เป็นคนมีเสน่ห์ด้วย เป็นคนแบบพูดจาดี คนเชื่อถือ เขาบริหารจัดการในเรื่องของงานได้ดีด้วยนะคะ ในช่วงนี้เขาจะเป็นแบบ อืม เขาเรียกว่า มีสมาธิในการทำงาน งานกำลังแบบเจริญก้าวหน้า ไปในทางที่ดีในเรื่องของงานเนาะ ด้วย ด้วยลักษณะที่เขาเป็นคนที่ทำอะไรไวเนี่ย เขาก็เลยแบบ ประสบความสำเร็จได้ไว เขาเป็นคนแบบชอบลงมือทำ เป็นลักษณะของคนธาตุไฟเนาะ ทำอะไรทำเร็ว มุ่งมั่นทำเร็ว แล้วก็แบบประสบความสำเร็จเร็ว ไพ่ใบนี้เขาจะเป็นลักษณะของคนที่ เป็นเจ้าของกิจการ การค้าด้วยเนาะ เป็น เป็นแบบคนที่ทำงานด้วยการใช้ ฝีมือในการทำงานของตัวเองซะเป็นส่วนใหญ่ อืม โอ้ เกี่ยวกับงาน <coughs> งานหนักงานเยอะ งานมากช่วงนี้เนาะ นี่แหละ เป็นลักษณะของคนที่ เป็นเจ้าของกิจการด้วย หรือถ้าใครทำงานบริษัท ก็อาจจะเป็นในระดับของหัวหน้างาน ก็ได้ เพราะเนี่ย เหมือนแบบตอนนี้นะ งานส่วนใหญ่จะมารวมอยู่ที่เขา เขาจะทำงานหนัก แต่เขาบริหารจัดการได้ดี ถึงงานจะหนักเนาะ ช่วงนี้ผ่านพ้นช่วงนี้ไปให้ได้แล้วว่ามันจะน่าจะดีขึ้นเนาะ งานจะหนักหน่อยนะ ช่วงนี้นะ ให้ระวังเรื่องอาการปวดคอบ่าไหล่ เนื่องจากอาจจะแบบทำงานเยอะ ทำงานหนักเนาะ มีใครบางคน อาจจะกำลัง ขอพร มีใครขอพรอะไรไว้หรือเปล่า มันไพ่เดอะสตาร์มันจะเป็นลักษณะของ การสุขสมหวังในสิ่งที่ตั้งใจ แต่ว่ามันจะต้องใช้เวลา มันเป็นไพ่ของการรอคอย ในเรื่องที่ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินนะ คุณกำลังจะสามารถปลดหนี้ได้ เพราะเนี่ยในด้วยจากสิ่งที่คุณมุ่งมั่นตั้งใจทำงานมาแล้วอย่างหนักนะ ผลกำไร มันก็ เขาเรียกว่าอะไร งอกเงยมาเป็นเงิน คุณเหมือนกำลังจะมีเงินสัก ถ้าคุณมุ่งหวังในเรื่องของงาน คุณก็กำลังจะประสบความสำเร็จในเรื่องของงานเนอะ การเป็นเดอะสตาร์ อืม หมายถึงแบบ สิ่งที่คุณคิดเอาไว้อะ กำลังจะเข้ามา แต่ว่ามันจะเข้ามาอย่างช้าๆเนาะ อืม ลักษณะของ The Strength นะ Strength เขาจะเป็นลักษณะของคนที่เข้มแข็งเด็ดเดี่ยว สามารถฝ่าฟันเอาชนะอุปสรรคและปัญหาไปได้ เพราะว่าใน ใน ในไพ่ The Strength เนี่ย ผู้หญิงคนนี้เขามี Infinity อยู่บนหัวเห็นไหม นี่เป็นไพ่ลักษณะประจำราศีสิงห์ด้วยนะคะ The Strength เขา เขาเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถ เยอะ ทำอะไรทำจริง แต่เขาเป็นคนที่มีบุคลิกลักษณะที่อ่อนน้อมถ่อมตน เขาจะสามารถใช้ความอ่อนน้อมถ่อมตนของเขาเนี่ย แก้ปัญหาในในสิ่งที่เป็นปัญหาเนี่ยเขาจะสามารถผ่านพ้นมันไปได้ด้วยดี ด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตนของเขา ไพ่ใบนี้ก็บ่งบอกว่าช่วงนี้ให้ระวังสุขภาพในเรื่องของหลัง เนี่ยคอบ่าไหล่หลังระวังเนาะช่วงนี้เนาะ อาจจะทำงานหนักทำงานเยอะ อืม เดท เดท ไพ่เดทราศีพฤศจิกเนาะเขาบอกว่า ช่วงนี้ ก็ให้ระวังในเรื่องของ การถูกหลอกถูกโกงถูกหักหลัง แต่ไพ่เดทอ่ะมันจะหมายถึง ไพ่เดทมันคือเนี่ยในในตัวไพ่นะมันหมายถึง อัศวินที่ไปรบมาเหมือนเขาฝ่าฟันอุปสรรคปัญหามาแล้วอย่างหนักไปรบมาไปรบราฆ่าฟันมาตอนนี้มันเหมือนแบบอุปสรรคปัญหานั้นมันกำลังจะคลี่คลาย มันเหมือนเป็นการจบแล้วก็เริ่มต้นใหม่ในสิ่งที่ดีกว่าเนาะไพ่เดทเขาบอกว่าแบบนั้นนะคะโอ้มาดูกันต่อ The High Priestess The High Priestess เป็นลักษณะของไพ่หมายเลขสองเนาะในช่วงนี้เหมือนคุณกำลัง มีความคิดอยู่ คิด เป็นปกติแล้ว The High Priestess เขาจะเป็นคนที่คิดอะไรละเอียดอ่อนทำงานเกี่ยวกับเรื่องละเอียดอ่อนได้ดีงานบัญชีงาน การจัดการน่ะงานที่เกี่ยวกับนักจิตวิทยาเนี่ยเขาจะทำได้ดีเพราะเขาเป็นคนที่มีสองบุคลิกในคนเดียวกันเขาเป็นคนที่มีหยินและหยางในคนเดียวกันเนาะ The High Priestess เขาบอกว่าช่วงนี้เหมือนคุณมีอารมณ์อ่อนไหว ไวต่อความรู้สึกและค่อนข้างสับสนแล้วก็ย้อนแย้งเป็นแบบเหมือนอารมณ์ศิลปินอะ เออเป็นคนที่แบบมีอารมณ์มีโลกส่วนตัวสูงอะเป็นคนที่ลึกลับเข้าถึงได้ยากนะ The High Priestess นะคะ ถ้าลักษณะโดยทั่วไปในเรื่องของงานเนี่ย คุณเป็นคนที่พิถีพิถันในเรื่องของการทำงานนะมันเหมือนแบบคุณจะค่อยๆทำงานไปอย่างช้าๆเพราะว่าคุณเป็นคนแบบย้ำคิดย้ำทำด้วยนะในเรื่องของงานนะคะการตัดสินใจอะไรเนี่ยมันก็ต้องแบบช้าๆไม่ค่อยมั่นใจในการสื่อสารสักเท่าไหร่ The High Priestess เนาะ ถ้าเป็นในเรื่องของการเงิน ใบนี้บอกว่าช่วงนี้ ใช้เงินเก่ง การเงินให้ระวังเรื่อง อาจจะมีปัญหาติดตามมาเพราะว่า เอ่อเราแบบช่วงนี้เราใช้เงินเก่งเนาะมันก็เลยแบบเหมือนเหมือนจะมีปัญหาในเรื่องของการเงินบ้างควรจะวางแผนเรื่องการเงินให้ดีให้ชัดเจนกว่านี้นะคะ ในเรื่องของความรัก ไพ่ใบหนึ่งเราจะอ่านให้หมดทุกอย่างเลยเนาะความรัก The High Priestess มันหมายถึงรักอะไรรักที่ไม่ชัดเจนรักที่ ปิดบังซ่อนเร้น หรือคุณกำลังจะไปแอบรักใครอยู่ไปแอบชอบแอบรักใครรักที่ไม่เปิดเผยอะไรประมาณนั้นเนาะ อืมแต่ค่อนข้างจะเป็นคนที่ ลังเล เป็นคนที่ มักจะเจอกับคนที่มีเจ้าของอะ The High Priestess เนาะ อืม เรื่องสุขภาพให้ระวังภูมิแพ้ ช่วงนี้ให้ระวังเรื่อง เรื่องโรค โรคระบาด โรคระบาดที่เขาเป็นๆกันอยู่ในช่วงนี้เนาะ ระวังนะคะ มาดูกันต่อ อืม King of Wands นี่มาทั้ง King มาทั้ง Queen เลย นี่เป็นลักษณะของคนที่ เนี่ย ลักษณะคล้ายๆกัน อ่า มีเสน่ห์ ทำงานเก่ง ประสบความสำเร็จในเรื่องของงาน เป็นคนที่มุ่งมั่นตั้งใจทำงานได้ดี King of Wands เขาเป็นลักษณะของชาวต่างชาติต่างประเทศ ฝรั่งอะไรแบบนั้นนะ ใครที่ ใครที่เป็นโสดเนี่ย มีเกณฑ์ได้พบกับชาวต่างชาติเนาะ อืม ตอนนี้เหมือนคุณกำลังจะมีความคิดวางแผนในเรื่องของการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ Ace of Wands เขาเป็นลักษณะของการริเริ่ม ทำงานใหม่ เกิดความคิด เกิดนวัตกรรมอะไรใหม่ๆ ในเรื่องของงาน ในเรื่องของโอกาสที่ดีๆ สิ่งดีๆ ในเรื่องของงานเนี่ย คุณกำลังจะเหมือนแบบคิดได้ ปิ๊งแวบขึ้นมาว่าเออทำอันนี้สิ แล้วมันจะดี มันจะแบบเจริญ มันจะร่ำรวยเนี่ย คุณกำลังแบบจะได้พบกับสิ่งที่คุณคิดนั่นเนาะ เนี่ย Two of Wands Two of Pentacles ขอโทษที เนี่ย ใบนี้บอกว่า คุณใช้เงินเก่งใช่ไหมเนี่ย อนาคต ให้ระวังเรื่องการใช้จ่าย เนี่ย เพราะว่า Two of Wands เขาเป็นลักษณะของการหมุนเงิน เงินมีได้มาอาจจะเป็นพวกเงินเดือนอะไรแบบเนี้ย พอเราได้รับเงินเดือนมา มันก็มีค่าใช้จ่าย มันเป็นค่าใช้จ่ายประจำ ค่ารถ ค่าบ้าน น้ำไฟ อะไรอย่างเงี้ย ที่เราต้องใช้จ่ายออกไป เงินไม่ใช่ไม่มีนะ มันมี แต่มันเป็นลักษณะของการหมุนเงินไปมา ในเรื่องของความรักก็เหมือนกัน มันเป็นลักษณะอะไรที่โลเลตัดสินใจไม่ได้ บทสรุปของตัวเองเป็น บทสรุป บทสรุปของคุณเป็น The Magician อืม The Magician มันหมายถึงปาฏิหาริย์ด้วยนะ The Magician หมายถึงผู้หยั่งรู้ ผู้รอบรู้ ตอนนี้คุณคิดทำอะไรคุณจะประสบความสำเร็จ เพราะว่าคุณมีวาจาเป็นเสน่ห์ พูดได้เงิน อ่า ทำ เขาเป็น The Magician เขาเป็นคนที่แบบ รู้ รู้ทุกอย่างเนี่ย เขามี Infinity อยู่บนหัวเหมือน The Strength เลยเห็นไหม Infinity เขาเนี่ย แล้ว แล้วลักษณะของ The Magician คือเขา มือข้างหนึ่งชี้ขึ้นไปบนดิน มืออีกข้างหนึ่งชี้ลงไปที่ มือข้าง มือข้างหนึ่งชี้ขึ้นไปบนฟ้า มือข้างหนึ่งชี้ลงไปบนดิน หมายถึงดินน้ำลมไฟ คุณเป็นคนที่เรียนรู้อะไรได้เร็ว ตอนนี้เหมือนกำลังจะคิดอยากจะไปศึกษาอะไรสักอย่างหนึ่ง มันเหมือนแบบ ศึกษาเพิ่มเติมก็ได้นะ อืม เหมือนแบบ เรียนรู้อะไรได้เร็ว แล้วก็ กำลังเป็นช่วงที่ วาจามีเสน่ห์พูดแล้วได้เงิน เป็นช่วงที่ เป็นช่วงของการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ ความก้าวหน้า การได้ริเริ่มลงมือทำอะไรใหม่ๆ The Magician มันหมายถึงการสื่อสารด้วยเนาะ สังคมออนไลน์อะไรแบบนี้คุณจะทำได้ดีเนาะ อืม เพราะคุณเป็นคนที่มีเซนส์ The Magician เป็นลักษณะของคนที่ ทำงานที่เกี่ยวกับ หมอดูก็ทำได้ดีเนี่ย เป็นไพ่ไพ่ประจำลักษณะของคนที่เป็น นักพยากรณ์เนาะ หมอดู เนี่ย คุณทำได้ดีนะ อืม เพราะคุณเป็นคนที่เรียนรู้ไวอ่ะ คุณเป็นคนหัวไว เป็นคนที่ถ้างานนะ งานโดดเด่นมากเลยนะเนี่ย เป็นลักษณะของการที่จะได้รับการยกย่อง ประสบความสำเร็จในเรื่องของงาน เพราะว่า มันมีโอกาสที่คุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ The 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 Magician เนาะ The The Magician หมายถึงมีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง การใช้ความคิด การสร้างสรรค์ผลงาน คุณจะโดดเด่นมากในช่วงนี้เนาะ อาชีพที่ทำแล้วเหมาะนะ ก็จะเป็นพวก นักขาย การตลาด ครูบาอาจารย์ นักทำนาย โหราศาสตร์ นักสืบยังได้เลย อืม แพทย์ เฉพาะทางเนี่ยคุณทำได้ แล้วคุณทำได้ดีด้วย การค้าขายคุณจะรุ่ง จะแบบจะรุ่งมากในช่วงนี้ เพราะคุณเป็นคน เพราะว่าไพ่ใบนี้หมายถึงคนที่มีวาจาที่มีเสน่ห์ พูดแล้วได้เงิน ค้าขายดีนะ ช่วงนี้เนาะ ในเรื่องของ ความรัก The Magician เขาบอกว่า อืม มีโอกาสพบกับคนที่ถูกใจในสถานการณ์ที่ไม่คาดฝัน เพราะ The Magician มันหมายถึงปาฏิหาริย์เนี่ย เพราะว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากช่วงนี้ คุณจะโดดเด่นแล้วก็ดึงดูดความรักเข้ามา ความมันหมายหมายถึง ไพ่หมายเลขหนึ่งนะ ความสัมพันธ์ที่จะต้องใช้การศึกษาดูใจกันไปก่อนช่วงนี้เนาะ เหมือนเราได้จะได้มีโอกาสที่จะได้พูดได้สื่อสารกับใครบางคน มันก็หมายถึงความสัมพันธ์ใหม่ๆในลักษณะของคนโสดนะ อืม หรืออีกในหนึ่งก็อาจจะเป็นลักษณะของ รักที่แอบชอบก็ได้นะ อืม ในเรื่องของ การเงิน The Magician เขาบอกว่า คุณ จะมี แรงบันดาลใจในการสร้างรายได้ เออ เพราะว่าคุณเป็นคนคิดเก่งอะ คิดเก่งหัวไวทำเร็ว เนี่ยคุณจะมีแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์รายได้ขึ้นมาจากความคิดของตัวเอง เพราะว่าคุณเป็นลักษณะของคนที่หมุนเงินเก่ง วางแผนการเงินได้ดี อืม ที่เราบอกไปวาจาศักดิ์สิทธิ์เนาะ ทำค้าขายเนี่ยช่วงนี้จะทำได้ดีเนาะ ทำแล้วได้เงิน ในสุขภาพเรื่องของสุขภาพ The Magician บอกว่า ใครที่เจ็บป่วยอยู่ อาการป่วยจะทุเลา ให้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรม พฤติกรรมของคุณเองอ่ะ คุณต้องรู้ว่าคุณทำอะไรไว้ บางคนอาจจะแบบนอนดึก นอนไม่พอก็เลยทำให้ร่างกายไม่แข็งแรงอะไรแบบนี้เนาะ ให้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการใช้ชีวิตแล้วสุขภาพคุณจะดีขึ้นเนาะ โอเคนะคะ ราศีเมษลัคนาเมษเนาะ เราอ่านให้ประมาณนี้ ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังการอ่านไพ่ของช่องเรา Magic Tarot by Kitty ใครที่เข้ามาใหม่เรารบกวนกด Subscribe กดติดตาม กดแชร์ให้เราด้วยนะ เป็นขวัญและกำลังใจในการทำช่องให้เรานะ ขอบคุณมากนะคะ Magic Tarot by Kitty จ้า